เฮ้ยทุกคนมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอะที่มีกวางตั้งหนึ่งร้อยตัวเข้ามาอยู่ในแคมป์ไฟของเราอะไอ้กวางเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในแคมป์ไฟของเราไม่ได้ไม่ใช่หรอทุกคนแล้วมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ยถ้าเป็นคุณจะทำยังไงถ้ามีกวางเพิ่มวันละหนึ่งตัวหากหนึ่งร้อยวันก็จะมีหนึ่งร้อยตัวแบบนี้จะทำยังไงดีเนี่ยแต่ถ้าอยากรู้แล้วว่าพี่แป้งชมเนี่ยจะเอาตัวรอดจากกวางร้อยตัวได้ไหมไปดูกัน ตอนกลางวันวันแรกเนี่ยมันก็ชิวๆอยู่แล้วเพราะมันยังไม่กลางคืนไงแต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยเราก็ต้องมีอาวุธที่ไว้ป้องกันตัววันนี้เนี่ยพี่แป้งชมเนี่ยเล่นอาชีพปืนไฟโว้ยบอกเลยว่าไฟลุกเลยนะเนี่ยกีติดไฟไปเลยจ้าโอ้ยอย่ากัดกันอย่ากัดกันเฮ้ยจริงๆแบบพี่ชอบนะอาวุธอันเนี้ยเพราะว่าอะไรรู้ปะมัน burn ให้เราด้วยดูสิหูกินอิ่มสบายท้องแหละแต่เราก็ต้องตามหาน้ำมันไงไหนดูซิเนี่ยเรากับคนป่านี่โหคนป่ากีติดไฟเลยอย่าลุมอย่าลุมกันอย่าลุมโอ้โห เฮ้ยเราต้องหาอาวุธเพิ่มเติมแล้วทุกคนเราต้องหาหีบแดงกันแล้วแหละเพราะว่าไม่งั้นนะถ้าไม่มีหีบแดงนี่เราจะไม่มีอาวุธอย่างอื่นเราจะมีแต่ปืนไฟไม่ได้เผื่อน้ำมันหมดเราจะทำยังไง ไหนลองดูซิว่าจะมีหีบแดงอยู่แถวนี้พี่แป้งชมจะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่าเอ้าเฮ้ยพูดก็เจอเลยเดี๋ยวนะทำไมมันมีปืนตั้งสามอันวางอย่างนี้วะไม่ต้องเปิดก็ได้มั้งหีบแดงเนี่ย
ถ้าใครกำลังมองหาไก่เพชรสุดคุ้มไว้จัดคลาสอาชีพเท่ๆใน เก้าสิบเก้า คืนในป่า พร้อมรับกด game pass ต้องดีที่ช็อปเลย
แต่ก็ขอลองเปิดหน่อยซิได้อะไรโอ้โหในโลจราจนกูจะเอามาทำอะไรเนี่ยมีปืนไฟแล้วก็เอาโล่จราจนมาป้องกันจากกวางอะไรแบบนี้เหรอเออมันคงป้องกันกวางได้แหละป้องกันหมาป่าได้ไหมเนี่ยได้ซะที่ไหนล่ะมันกัดกูแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่านะคะเดี๋ยวจับ burn นะคะจับ burn เลยค่ะอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ burn เลยแหละ burn เลยหืมโอ้ยมีกล่องแดงอีกแล้วทุกคนหีบแดงของพี่แป้งชมครั้งนี้จะได้อะไรอะอะไรวะน่าโอ้โหได้คุณนายเฮ้ยดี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 คุณนายเนี่ยมันฆ่าหมีเร็วทุกคนเดี๋ยวเราจะไปช่วยเด็กกันด้วยเนี่ยอุ้ยอุ้ยเอาเจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้วอุ้ยอุ้ยได้เลยได้เลยอย่ากัดกันอย่ากัดนี่นี่ได้คุณนายมาลองใช้เลยนี่ทำไมมัน burn ให้ด้วยวะมัน bug ปะเนี่ยทำไมมัน burn ให้ด้วยล่ะเนี่ยไหนดูซิเปิดหีบอันนี้พี่แป้งชมจะได้อะไรได้อะไรวะน่าปืนเหรอปืนมีแล้วโอ้จีสิบเจ็ดเฮ้ยชอบมันเปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้างดีนะทุกคนอันเนี้ยพี่แป้งชมว่ามันยิงแรงดีมีใครเคยได้ปืน จี สิบเจ็ด ปะเนี่ยอุ้ยตรงนี้ไม่มีแล้วอ่ะอุ้ยอย่ากัดอย่ากัดเดี๋ยวลองยิงนะคะนี่นี่ไงนี่ไงตายสิตายไงอร่อยเลย burn เบลอเลยแหละทำไมมัน burn ให้วะงงอ่ะอุ้ยเจอเจอเจอถังน้ำมันทุกคนนี่เราจะเอามาใส่ไปเติมเชื้อเพลิงให้กับปืนของเรานั่นเองและตอนนี้เป็นตอนกลางคืนไงเฮ้ยกวางมาแล้วตัวแรกไงหนึ่งวันก็หนึ่งตัวไงทุกคนโหถ้ามาร้อยวันร้อยตัวกูจะทำยังไงวะเนี่ยแต่พี่แป้งชมก็ต้องผ่านไปให้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยเด็กคนแรกกันดีกว่านะคะทุกคนคือน้องไดโนนั่นเองโอ้โหต้นไม้บังด้วยเธอใครได้ตัดต้นไม้ต้นนี้ให้ทีได้ปะนี่อุ้ยอุ้ยหีบแดงเหรอว้ายหีบแดงได้หีบแดงอีกแล้วไหนขอลองเปิดหน่อยครั้งนี้จะได้อะไรโอ้โหว้าวบาซูก้าบาซูก้าปลอมมากทุกคนเอาจริงๆปะถ้าน้องๆเคยดู อี พี อื่นของพี่แป้งชมน้องจะเห็นว่าอีบาซูก้าเนี่ยใช้จริงไม่ได้เลยขนาดยิงกระต่ายยิงก็เหมือนตดแม่งยิงไม่โดนเลยมันพุ่งไปไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวลองไปหาซิมีเหยื่อให้เรายิงไหมเนี่ยยิงได้ซะที่ไหนล่ะดูดิมันยังกระโดดใส่พี่แป้งอยู่เลยเนี่ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีหมีอยู่ตรงถ้ำเด็กคนที่หนึ่งวะนี่เราทำเลดีนะยืนบนหลังคา เออแต่แม่งยิงไม่ได้ไงไหนปืนไฟนาเบอร์เบบี้เบิร์นอุ้ยสูงไปลงไปหน่อยลงไปหน่อยเออเฮ้ยลงไปหน่อยเออเอาเลยเอาเลยเอาอ้าว เดี๋ยวนะกัดแรงไปปะมาลุมกัดทีเดียวเลยแหละไม่เป็นไรพี่แป้งชมมาช่วยค่ะตอนกลางคืนอยากลองเหมือนกันในขอลองช่วยตอนกลางคืนหน่อยไฟฉายก็ไม่มีขาดกล้ามากกวางก็ไม่โผล่มาหรอกเนาะเออกวางมันจะโผล่โอ้โหกูพูดยังไม่ทันขาดคำเดี๋ยวกวางมาสามตัวเฮ้ยเดี๋ยววันแรกมาหนึ่งวันที่สามมาสามมึงแล้วร้อยวันเป็นไงวะเนี่ยอู้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจ้าใจเย็นจ้ากวางพี่กวางไข่ยังกระโดดตามลงมาโอ้โหเจอหมาป่าอีกเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดอะไรอ่ะมันติดอะไรอ่ะไหนดูสิเอ้ามันติดหินมันติดโอ้ยเอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษไม่แซวไม่แซวไม่แซวแล้วไม่แซวแล้วโอ้โหแม่งขี่กันมาเลยมันขี่กันมาใจเย็นๆเฮ้ยมีสี่ตัวได้ไงวะโอ้แม่มีนกด้วยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวกลับก่อนจ้ากลับก่อนเดินถอยหลังไปเลยอ้าวเออโอ้โหอุปสรรคกูแบบนี้ตาย จะเหลือเหรอน้องได้โนพี่แป้งมาช่วยแล้วจ้านี่ได้กุญแจแล้วกูจะได้ช่วยสักทีหวังว่าคืนนี้จะไม่เจอกวางอีกวันที่สี่ไงคงไม่มีกวางสักสี่ตัวโผล่ออกมาเนาะอ้าวติดหัวอีกอ้าวอ้าวยังไงเอาสายย่อค่ะย่อไปค่ะเออไข่ใครมันมีต้นมงต้นไม้ตรงนี้เฮ้ยมีหีบแดงในบ้านเด็กคนที่หนึ่งเว้ยไหนดูซิได้อะไรอ่ะคู่ไหนแล้วโอ้ฉันมีแล้วอ่ะอ่ะเปิดประตูก่อนนะคะน้องไดโนพี่แป้งชมมาแล้วค่ะมารับและเราไปเจอกวางสักหนึ่งร้อยตัวกันที่แคมป์กันดีกว่า น้องวางบอกว่าเดี๋ยวมึงพร้อมเจอเลยแหละกูบอกเลยว่ากวางหนึ่งร้อยตัวมาแน่เอ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยเขามายืนรออย่างนี้เลยเหรออุ้ยจะมาสลัดขนในบ้านฉันไม่ได้นะจ๊ะไหนดูขอเข้าใกล้หน่อยขอเข้าใกล้หน่อยอ่าขอขี่หน่อยได้ปะเฮ้ยทำไมมันขี่ไม่ได้อะขี่อะสลัดขนจริงกูนึกว่าหมาโอ้โห นี่ไงกูทำรอเลยแคมป์เนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะทุกคนเดี๋ยวจะต้องป้องกันเดี๋ยวกวางแม่งโผล่เข้ามาในแคมป์นี่ทำไงเนี่ยต้องสร้างก่อนนี่เด็กคนที่สองเราต้องช่วยนะคะน้องๆค่ะพี่แป้งชมกำลังจะไปจะเออโอ้ยกูจะได้ไปไหมเนี่ยอุปสรรคเยอะเนาะจริงๆทั้งกวางทั้งหลุมกับดักทั้งอะไรก็แล้วแต่อ้าวมืดอีกแล้วคราวนี้โอ้ยกูเจอแน่วันที่สิบนี้กูเจอแน่กูมีลางสังหรณ์ขอเปิดกล่องแดงหน่อยจ้ามีอะไรล่อซื้อกูไหมคงไม่มีหรอกใช่ป่ะโอ้โห มันล่อซื้อกูโอ้ยโดนแล้วจะเปิดกล่องแดงกูยังโดนเลยไอ้บ้าไหนๆพี่แป้งมาช่วยต่อแล้วจ้าแบบแบบอะไรแบบแบบอ่ะตัวเดียวสบายใจสิบวันคงไม่มาสิบตัวหรอกเนาะเออโอ้ไฟฉายเป็นไรอย่าเป็นอีนกอย่าไล่อีนกอย่าไล่โอ้โหกวางแม่งมาเป็นสิบเลยคราวนี้แตกไง รออะไรล่ะสิบตัวก็ไม่กลัวจ้าจะขึ้น กำลังจะขึ้นที่สูงไง เฮ้อแม่งมาเป็นสิบเลยคราวนี้โอ้ยคราวนี้ขอขึ้นที่สูงก่อนค่ะรีบเลยรีบเลยเดี๋ยวแม่งโผล่มาอีกเฮ้ยนกมันเห็นเราแล้วขึ้นที่สูงก่อนโอ้โหกูยังไม่ได้ขึ้นไอ้ แตกอีกแล้วโอ้ยอ่า เรามาช่วยเด็กของจริงแล้วกว่ากูจะได้กุญแจมาต้องมากลางวันจริงว่ะกลางคืนมันอันตรายพี่มาช่วยแล้วค่ะทำไมหน้าบูดขนาดนี้กลางคืนอีกแล้วเหรอโอ้ยอย่าไล่กันอย่าไล่กันอุ้ยอุ้ยทำไมมันไล่แปลกๆทำไมมันไล่แปลกๆมันไม่เดินตามมันไม่เดินตามเว้ยทุกคนอุ้ยอุ้ยมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วอุ้ยสิบสองวันโอ้ยกูพูดยังไม่ทันขาดคำดูแม่งไล่ตามสิบสองตัวปะเนี่ยวันนี้วันที่สิบสองไงโอ้โหแม่งมาเป็นขบวนกูดูรถไฟ อุ้ยแตกก็ได้เฮ้ยขอยอมแพ้กับการช่วยเด็กได้ไหมทุกคนไม่อยากช่วยเด็กแล้วเนี่ยเจอกวางแต่ละตัวโอ้โหวันนี้วันที่สามสิบสองโอ้โหมีอะไรล่อซื้อปะให้กลางวันน่าจะรอดอยู่เปิดกล่องตอนกลางวันมันปลอดภัยนะในโลกจราจรไม่อยากได้อะคุณหมีคุณหมีโอ้โหกลางคืนนี่แล้วมันคงไม่โผล่มาสามสิบสองตัวหรอกใช่ไหมขอขึ้นที่สูงก่อนเลยเพื่อความปลอดภัยโอ้โหเดี๋ยวมันมาคุณหมีเพิ่งไล่นะคะตอนนี้ไม่กลัวหมีแล้วกูกลัวกวางแล้วคราวเนี้ยอ่ารอดแน่บอกเลยอยู่ที่สูงแบบนี้มันก็อยู่ได้แค่ข้างล่างหรอวะฮะขึ้นมาไม่ได้หรอกเว้ยดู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 เฮ้ยอย่าอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกอย่าอย่าอุ้ยไฟฉายเป็นไรไฟฉายอย่าดับอย่าดับนะอย่าอย่าเดี๋ยวมันก็ กลับบ้านแล้วค่ะไม่อยู่แล้วค่ะมันไม่ปลอดภัยไงกลางคืนน่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาอย่าพึ่งมาไฟชงไฟฉายอยู่ไหนอย่าพึ่งขี่กันนะคะอย่าพึ่งขี่แล้วมันขี่จริงโอ้โหมันซ้อนกันมาเลย double คูณสามทั้งหมีทั้งกวางทั้งกวางขี่หมีทั้งหมีขี่กวางไม่เอาแล้วนะคะกวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากลางเขามานะคะอย่าพึ่งนะเอออืมกูตายก็ได้ถ้าจะทำกับกูขนาดเนี้ยโอ้ยพี่หมีอย่าเพิ่งไล่พี่หมีหมีไม่กลัวแล้วตอนนี้กลัวกวางกลัวกวางกูบอกว่ากูกลัวกวางอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งขี่กันมาโอ้แม่งมากี่ตัวเนี่ยโอ้โห อ่าเราอยู่ข้างบนเนี่ยเรารอดรอดจริงหรือเปล่าโอ้โหดูแม่งกูกันมาข้างล่างอย่าอย่าอย่ากูโดดลง โอ้ยอย่าไล่อย่าไล่กันอย่าไล่กันโอ้โหเยอะเกินไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไรโอ้ยกูตายก็ได้อุ้ยอุ้ยอะไรอะทุกคนทำไมมันแปลกๆทำไมมันเดินช้ามันเป็นอะไรอะทำไมมันเดินช้ามันตายยอนยอนเหรอลำไทยรอเลยได้ปะล่ะเตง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 เออแน่จริงก็มาสิแน่จริงก็เข้ามาสิโอ้ยล้อเลยแหละล้อเลยละล้อเลียนเลยล่ะโอ้ยทำไมเดินช้าเหรอเดินช้าดูอีนกมันกลางปีกมาดิ <laughs> เจ็ดสิบวันพี่แป้งชมจะต้องรอดให้ได้หวังว่ากวางมันคงไม่โผล่มาเจ็ดสิบตัวใช่ปะเด็กคนสุดท้ายกูไม่หาแล้วได้ไหมแต่ขอเติมเสบียงก่อนหูเอาเสบียงไปด้วยไม่ไหวเขากินก่อนเลยล่ะมา now burn baby burn พี่หมีเลยจ้า burn ให้หมดกลางวันกูรอดแน่บอกเลยกลางวันรอดเปิดก่อนเปิดก่อนอู้หีบแดงที่ฉันใฝ่ฝันได้อะไรมาโอ้นี่ปืนเลเซอร์เธอว้ายขอช่วยเด็กละสบายใจอย่าเพิ่งกลางคืนก็พอเอาเข้ากระเป๋าไปเลยลูกกลับบ้านกันโอ้โหกลางคืนนี้แล้วเหรอแปดสิบแปดวันมีแปดสิบแปดตัวปะมึงกูว่าใช่กูว่าเยอะตาขาวมาเลยล่ะอย่าเพิ่งกวางหิวก็พอเฮ้ยเยอะจริงทุกคนโอ้ยมันมีกี่ตัววะนั่นน่ะเยอะเกินหูแปดสิบกว่าตัวได้ปะเนี่ยถ้ามาตามขาวเต็มไปหมดเลยทุกคนลองช่วยกันนับดิว่ามันมีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยโอ้เยอะมากอุ้ยอย่าข่วนอย่าข่วนกันค่ะอย่าข่วนกันโอ้โหมันต่อแถวมาเลยทุกคนเคยเห็นขบวนรถไฟปะนี่แหละรถไฟอินเดียกูบอกเลยมาเป็นแถวขบวนรถไฟอินเดียเยอะมากตะหย่อนยอนอย่าพึ่งข่วนกันนะอย่าพึ่งข่วนกันกูบอกอย่าข่วนไอ้อยู่ในแคมป์นี่แหละค่ะปลอดภัยที่สุด กี่โมงกี่โมงเยอะขนาดนี้มึงเป็นร้อยตัวอยู่ในแคมป์กูร้อยวันหนึ่งร้อยตัวมีอยู่จริงคลิปนี้เท่านั้นค่ะ